ขายที่ดินแปลงเล็กๆ ที่ดินโซนสีม่วง พื้นที่ในเขตนิคมอุตสาหกรรม ครับก็สวัสดีนะครับ ครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรี ครับก็เช่นเคยนะผมวันนี้พาลูกค้ามาชมมารีวิว พื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ ที่ดินเรานะผมแปลงนี้นะครับ เป็นพื้นที่โซนสีม่วงเลยนะครับ ที่ดินแปลงละ ที่ดินแปลง1 ไร่เศษๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ ที่ดินเราแปลงนี้ที่ดินที่จะขายนะครับก็คือแปลงนี้เลยนะครับ ที่ดินเรามีเนื้อที่1ไร่1งานกับอีก23 ตารางวานะครับ ที่ดินโซนนี้นะผมก็เป็นโซนสีม่วงเลยนะครับ เป็นโซนสีม่วงเป็นพื้นที่ในเขตของนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะครับ แล้วก็นิคมอุตสาหกรรม304นะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นพื้นที่ในหมู่บ้านเลยนะครับ ผมเป็นพื้นที่ในหมู่บ้านตัวนี้ก็เป็นบ้านพักอาศัยนะครับ เป็นโรงด้านฝั่งทางนู้นก็เป็นโรงงานนะครับเขตนี้เป็นนิคมอุตสาหกรรม โรจนะนะครับผมใกล้ๆกับนิคมโรจนะ ก็โซนนี้ก็จะมีบริษัทนะครับผมมีบริษัทมีร้านค้า ธุรกิจต่างๆนะครับ ผมห้องเช่าบ้านเช่าต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะติดกับถนนนะครับผมเป็นถนนคอนกรีตนะครับ หน้ากว้างที่ดินแปลงนี้อยู่ราวๆประมาณ 21-22 เมตรนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าที่นะครับผมก็พื้นที่เรานะครับหมุดเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเดิมมีหมุดอยู่นะครับ แต่ตรงนี้หญ้ารกนะครับ ก็เลยมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเดิมก่อนหน้านี้แปลงนะครับ แปลงตรงนี้ผมก็ขายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับ ตรงนี้แปลงนี้ก็ยังอยู่เนื้อที่เท่ากันเลย1ไร่1งาน 23 ตารางวานะครับ แต่ว่าเป็นคนละเจ้าของกันนะครับ เป็นคนละเจ้าของกันนะครับ แปลงนี้อีกเจ้าของแล้วก็แปลงที่ผมจะขายวันนี้ก็คืออีกเจ้าของนะครับ พื้นที่โซนนี้ก็โซนสีม่วงทางนั้นเลยนะครับ เป็นพื้นที่ในเขตนิคมนะครับ เป็นโซนสีม่วงนะครับผมน้ำประปาไฟฟ้านะครับ มีพร้อมเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักอาศัยนะครับ หลังใหญ่เลยนะครับ เข้ามานี่ก็มีบริษัทร้านค้านะครับ ผมมีโรงงานนะครับ โรงเรียนนะครับ แหล่งชุมชนเลยนะครับ ผมตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนเลยนะครับ ฝั่งด้าน ขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับ ผมหลักเขตเรานะครับ หลักเขตเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่นะครับหมุดก็น่าจะอยู่ช่วงนี้นะครับผมก็คือริม สังเกตก็คือตรงริม ชายคาของ กระท่อมนะครับ ตรงนี้เลยนะแนวตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ จะอยู่ช่วงนี้เลยนะครับหมุดก็อาจจะฝังอยู่นะครับผมแต่ไม่ได้ปักไอ เสาปูนไว้นะครับ ก็เลยมองไม่เห็นนะครับ หน้ากว้างอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ประมาณ 22 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกไป ประมาณ 80 เมตรได้ ลึกถึงนู่นเลยนะครับ ลึกถึง แนวเดียวกับบ้านหลังนี้เลยนะครับสังเกตคือแนวเดียวกับบ้านหลังนี้เลยพื้นที่เราถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ถมดินเรียบร้อยแล้วก็คือพร้อมสร้างบ้านเลยเป็นโซนสีม่วงนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างนะครับห่างนิคมอุตสาหกรรมโรจนะไม่ไกลเลยนะครับผมอยู่ราวๆประมาณ 1-2 กิโลเท่านั้นเองนะครับอยู่ด้านหลังนะครับผมอยู่ประมาณ 1-2 อยู่ราวๆประมาณ 1-2 กิโลเท่านั้นนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับให้ดูรอบๆนะครับ นิคม304ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ไม่น่าเกิน10โลนะครับผมไม่น่าเกิน10กิโลประมาณ 6-7 กิโลประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้เราถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับถมดินพร้อมสร้างบ้านเลย ถ้าลูกค้าอยากได้แปลงนี้นะครับผมแล้วก็ แปลงอีกแปลงข้างเคียงก็สามารถ ซื้อ ร่วมกันได้เลยนะครับซื้อรวมกันได้เลยนะครับแปลงข้างๆผมก็รู้จักนะครับคนละแปลงกันคนละเจ้าของกันแต่แปลงนั้นก็ราคาอาจจะโด่งกว่านะครับแต่แปลงนี้ ถูกกว่านะครับแปลงนี้ของเราถูกกว่าคนละเจ้าของนะฮะแปลงนั้นผมประกาศขายนานแล้วด้วยนะครับผมประกาศขายนานแล้วด้วยแล้วก็แปลงนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆนะวันเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับก็ราคาถูกกว่าเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวแปลงนั้นผมบอกเลยนะครับราคาไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับ 1,500,000 บาทเป็น ไร่ละนะครับผมไร่ละ 1,500,000 บาทก็ตกเกือบ เฉลี่ยก็1ไร่1งานก็ตีไปประมาณสัก1.7 ล้าน 1.8 ล้านอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม พาไปชมด้านในกันนะครับไปชมด้านในกัน นี่นะครับผมเสาไฟฟ้านะครับด้านหน้าที่แปลงเลยนะครับ อันนี้ก็พื้นที่บ้านข้างเคียงเรานะครับ ด้านในถมดินแล้วนะครับพร้อมสร้างบ้านเลยนะครับพร้อม ดำเนินการได้เลยนะครับถมไว้นานแล้วด้วยนะครับแปลงนี้นะถมไว้นานแล้ว ด้านหลังก็เป็นโซนตอนนี้เขาปลูกอะไรอยู่นะไม่แน่ใจว่า ตรงนี้ผมเดินเข้าไปไม่ได้นะครับเป็นป่าหญ้าเลยนะรก ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมพื้นที่นะครับก็ถมดินเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับด้านหน้าเราก็เป็นบ้านพักอาศัยนะครับตรงนั้นก็บ้านพักอาศัยตรงถัดจากบ้านพักอาศัยก็เป็นโรงงานนะครับ โซนนี้โซนสีม่วงเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผมพื้นที่แปลงนี้ ถมดินเรียบร้อยมีเพื่อนบ้านนะครับใกล้นิคมอุตสาหกรรม โรจนะ พื้นที่ก็ถมดินอะไรเรียบร้อยสวยมากๆนะครับผม แต่ถ้าอยากได้แปลงนี้ก็แปลงข้างเคียงก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินพา ลองพาลูกค้าเดินมาฝั่งทางนี้ดูนะครับ แปลงนี้ผมรีวิวไปน่าจะประมาณ ปีที่แล้วมั้งครับนี่แปลงนี้นะครับ น่าจะรีวิวไปประมาณปีที่แล้ว แปลงนี้ราคาไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับ เข้าได้หลายทางเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นถนน คอนกรีตนะครับ เข้ามาจากในหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ ทางโน้นนะครับ แล้วก็แต่ทางนี้จะเข้าง่ายกว่านะครับ ทางนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตเหมือนกันนะครับ เข้ามาในพื้นที่เลยนะครับ ถนนก็น่าจะกว้างประมาณ 6 เมตรนะครับผม ถนนเป็นถนนคอนกรีตก็น่าประมาณ 6 เมตรนะครับ นี่นะครับผมก็คือแปลงนี้แปลง แรกนะครับ อันนี้ผมรีวิวไปนานแล้วนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวมาดูราคาแปลงนี้กันดีกว่านะครับผมที่ดินเท่ากันเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่1ไร่1งานนะครับ เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับ1ไร่1งานกับอีก23 ตารางวานะครับ แปลงนี้เราขายถูกกว่านะครับผมแปลงนี้ขายถูกกว่า เราขายเพียงไร่ละ 1,390,000 บาทนะครับ ถูกกว่าเยอะเลยนะครับผม 1,390,000 บาทนะครับ ซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถต่อรอง พูดคุยกันได้อีกต่อรองก็ได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็ลอง เข้ามาคุยมาดูพื้นที่แล้วก็ สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะผมที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือ 064 946 9789 พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่นะผมในคลิปต่อๆไปในแปลงต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝาก พิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนสีม่วงแปลงเล็กๆก็ถือว่าหายากเลยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ